เตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอาจมีคำหยาบหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
白夜、極光。
สวัสดีครับพบกับผม JWP GAME นะครับอยู่ในเกม Alchemy Stars นะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเลย แป๊บหนึ่งรอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนครับว่าเป็นเกมแบบไหน มีกาชาให้เปิดนะครับ น่าจะเป็นเกมแบบแนวกระดานมั้งครับ เดี๋ยวผมจะข้ามเนื้อเรื่องนะ ผมจะไม่ดูนะครับเนื้อเรื่อง กดไปเรื่อยๆครับ กดลงชื่อและยืนยัน โอเค เดี๋ยวกดข้ามเนื้อเรื่องก่อนนะครับ
隊長？
มีหางด้วยครับ
問題ないわ。本当よ。
อ๋อ เดินตามช่องนะครับ เป็นยังไงต่อ ปั๊บ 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 ลากตามช่องไป
絶対に見失わない。
ถึงเทิร์นเรายัง ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ อ๋อ เมื่อกี้ลากผ่านตรงนั้นไป เรียบร้อยครับผม เป็นไงล่ะ จะข้ามเนื้อเรื่องก่อน เป็นเกมกระดานนะครับ วิ่งผ่านก็คือโจมตีครับผม
隊長？
มีออโต้ไหมเอ่ยเกมนี้
問題ないわ。本当よ。
มีครับผม มีออโต้นะ แล้วก็มีคูณด้วย ปั๊บ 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 นี่ครับ
絶対に見失わない。
ออโต้ใช้ได้เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ
任せよ。
นะครับ นี้มันได้เยอะกว่านะ ใช่ไหม
絶対に見失わない。どいて。
นี่ไงล่ะ ครับ โอเค ยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
絶対に見失わない。
ตุ่ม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 เรียบร้อยดีครับ ยิ่งเราลากได้เยอะ มันก็จะยิ่งแรงนะครับ
ハロー、ドーブだよ。
はじめまして。
อ๋อ นี่คือตัวละครแจกฟรีใช่ไหม
あまり私の。うん、当然の勝利ね。
มา เดี๋ยวท้าทายอีกด่านแล้วกันครับ อ๋อ มันให้ใส่เพื่อนลงไป ผมกดแล้วทำไมมันไม่ไป
新しい仕事？
助けるか逃げるか。
กดเบาก็ไม่ไป
隊長？問題ないわ。本当よ。
ヒーローは最後に登場。逃げちゃダメ。
มันโดดข้ามใช่ไหม
勝負いきまーす。
อ๋อ มันโดดข้ามได้ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ครับเรียบร้อย
絶対に見失わない。
ปัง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 เรียบร้อยเลยครับ แตกสอง โอเคเรามีสีเขียวนะเมื่อกี้ อ๋อ มันเดินทับไปละ
とっくに準備はできてる。説明が必要？容赦はしない。
เอามันยิงเลยอะมันอันติเลยอะครับ โอเค มี2เวฟนะครับ สีเขียวนะ โอ้
ターゲット追跡。
ล่างหลุด ลากไปหลุดมือครับเมื่อกี้
どいて。
เซ็งเลย มันไหลไส้ละ มา
絶対に見失わない。
โอเคเรียบร้อยเป็นไงครับ
うん、当然の勝利ね。
โอเคเข้าไปดูอัญเชิญกันหน่อยครับผม ไปดูกาชาของเขาหน่อย อันนี้คือจะให้เราเปิดใช่ไหม ความจริงผมจะไม่อยากเปิดหรอกครับ เพราะว่าผมจะเก็บไว้เปิดแบบเยอะๆเลยนะ โอเคล็อกลงมา
道に迷いましたか？私がいるので大丈夫ですよ。
4ดาวครับ บิ๊กบัง ไม่ได้ตัว5ดาวอ่ะ นี่เป็นตัว5ดาวครับตัวนี้ อัปเกรด
私はもっと強くなる。
ขบวนทัพ
足りないのはガイドですか？それと
เดี๋ยวเข้าไปอีกด่านก็ได้อ๋อเป็นด่านเนื้อเรื่องครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปแตะตรงไหนอะมาเข้าไปท้าทายเลยครับ ใส่ได้5ตัวนะครับ แต่ตอนนี้เรามีแค่4ตัวอยู่ ตัวละครของเรา
体調？問題ないわ。本当よ。
わがままをおっしゃるお客様はどちらですか？
มาตามสีแดงไป โอเค เป็นไงล่ะ ปึก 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 ปึก
ターゲット追跡。
ตุ้ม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  ไปเลย ไปตามสีเหลืองเลยครับ ยิงขึ้นฟ้าปัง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 
ターゲット追跡。
เรียบร้อยครับ
うん、当然の勝利ね。
นะ ง่ายๆครับผม